สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ในเรื่องมรดกไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องคนดีในท้องถิ่นค่ะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับคนดีในประเทศ และคนดีในท้องถิ่นมาให้นักเรียนชมกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
พระองค์เป็นพระธิดาพระองค์แรกในสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระองค์เป็นพระเชษฐภคินีของรัชกาลที่แปด และรัชกาลที่เก้าค่ะ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่น ด้านการศึกษา ทรงส่งเสริมด้านการศึกษา การพัฒนาสื่อการสอน สร้างโรงเรียน และส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข ทรงก่อตั้งและอุปถัมภ์มูลนิธิต่างๆ เพื่อช่วยเหลือและดูแลสุขภาพของประชาชน เช่น มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ มูลนิธิขาเทียม มูลนิธิพอสวต่อไปบุคคลที่สองคือ ท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี เดิมชื่อโม หรือคุณหญิงโม ท่านเกิดเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ และท่านเป็นภริยาของพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา วีรกรรมของท้าวสุรนารี เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองเมืองเวียงจันทร์ ทำการต่อต้านไทย โดยยกกองทัพมาตีหัวเมืองนครราชสีมา และกวาดต้อนผู้คนรวมถึงคุณหญิงโม ไปเป็นเชลยศึกที่เวียงจันทร์ ในระหว่างทาง คุณหญิงโมออกอุบายต่างๆ เพื่อให้ทหารเดินทัพช้าลง และวางแผนทำอาวุธเพื่อใช้ต่อสู้ จนส่งผลให้กองทัพเจ้าอนุวงศ์แตกพ่ายไป พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาท่านขึ้นเป็นท้าวสุรนารี บุคคลสำคัญที่สาม สืบ นาคเสถียร การศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรจุเข้ารับราชการในกรมป่าไม้ ตำแหน่งรองหัวหน้างาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ จังหวัดชลบุรี ต่อมาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ ผลงานที่สำคัญของสืบนาคเสถียร เป็นผู้มีความรู้ในด้านป่าไม้ สัตว์ป่า และเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน โดยทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าไม่ให้ถูกทำลาย ถึงแม้ว่าจะพยายามปกป้อง แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งจากผู้แสวงหาผลประโยชน์ที่ลักลอบตัดต้นไม้ แล้วก็ล่าสัตว์ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สืบนาคเสถียรได้เสียชีวิตลงในวันที่หนึ่งกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นจึงมีการก่อตั้งมูลนิธิสืบนาคเสถียรขึ้น เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าให้คงอยู่สืบต่อไป
ค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ โดยใส่เครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อที่ถูกนะคะ